สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับประวัติของเตาเผาเวียงกาหลง วันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับประวัติของเตาพ่ออุ๊ยทานะคะ เดี๋ยวเราไปศึกษาหาผู้รู้กันดีกว่าค่ะ สวัสดีเจ้า
ดีเจ้า
วันนี้น้องเขามาจากโฮงเฮียนแม่จดีวิทยาคมนะเจ้า วันนี้น้องเขาจะมาถามเกี่ยวกับประวัติของเตาเผาเจ้า เดี๋ยวหื้อลุงเล่าประวัติของเตาเผาหื้อน้องเขาฟังกำนะเจ้า
ตี้ไปตี้มาของเตาเผาโบราณเนาะ เวียงกาหลงนะ เมื่อก่อนนี่มัน เมื่อประมาณสัก 1,000 ปี๋นี่ สมัยนั้นบ้านเมืองเฮาของเวียงกาหลงรุ่งเรืองตี้สุด อาชีพของคนสมัยนั้นก็คือเครื่องปั้นดินเผา เครื่องเกียบโบราณเวียงกาหลงนี่ ก็จะทำเป๋นอาชีพ เอ้า มันมีเตาเผานักอะ เตาเผาอยู่แถวดอยบ้านเฮาเนี่ย มันมีเป๋นพันๆ เตานะ แต่ก็ในแถบใก้ๆ น้ำแม่ลาวนี่ ประมาณสัก 200 เตา ก็มีอยู่หลายตี้
ก็ยกตัวอย่างเช่น เตาของพ่ออุ๊ยทา เตาป่าหยุมพ่อเยื้อน และเตาแม่เฮียวเสาแก้ว ที่เราเลือกมาสามเตานี้ก็เพราะว่าเตาแม่เฮียวเสาแก้วจะเป็นเตาฝาแฝดที่มีขนาดเตาล่างใหญ่กว่าเตาบน ทำให้เราเลือกที่จะศึกษาเตานี้เป็นพิเศษ เพื่อจะให้เพื่อนๆ ศึกษากันดู
ฉะนั้นเฮาอยากหื้อลูกหลานเนี่ยมีความฮักและหวงแหนศิลปะของเปิ้น มันเป๋นของตี้มีคุณค่า หาตี้ตึกบ่ได้อะนะ ก็ขอหื้อลูกหลานเนี่ยพยายามจ้วยกั๋นกึ๊ดกั๋นค้นขึ้นมา สืบทอดไว้ แล้วป้อมก็แก่ต๋นแก่ตั๋ว ทำได้แค่เนี้ยนะ
เจ้า เดี๋ยวขอหื้อป้อน้อยเดี๋ยวเดินไปชมเตาเผากั๋นนะเจ้า
ได้ ได้ ได้
ค่ะสำหรับเตาของพ่ออุยทาจะมีขนาดความกว้าง 1.50 เมตร ยาว 3.80 เมตร จะมีโครงสร้างของเตาทุกส่วนรวมทั้งปล่องก่อพอกด้วยดินเหนียว เป็นผนังหนา เชื่อมต่อกันตลอด รูปลักษณะตัวเตาเป็นทรงประทุนค่อนข้างยาว ปล่องเตาแคบและสูง ความลาดเอียงของพื้นเตาประมาณ 10 องศา ห้องไฟค่อนข้างยาวเกือบครึ่งหนึ่งของความยาวทั้งหมด ปล่องเตาจะมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 40 เมตร สูงประมาณ 1.20 เมตร จากการศึกษาพบว่ากลุ่มเตาเวียงกาหลง เป็นจุดเริ่มต้นทางภูมิปัญญาในการผลิตเครื่องเคลือบถ้วยชาม มาตั้งแต่ต้นพุทธศตวรรษที่ 21 สำหรับที่ดินตรงนี้นะคะ จะมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งมาขุด เพื่อจะเอาดินไปทำเป็นสะพาน แต่เมื่อขุดลงไปแล้ว ดินจะรู้สึกแข็งทำให้ขุดจะเอาดินไปทำสะพานไม่ได้ เมื่อขุดต่อไปก็จะพบเตาเผาขนาดใหญ่ค่ะ
ค่ะสำหรับเตาแรกก็จะเป็นเตาห้วยป่าหยุมพ่อเยื้อน ตั้งอยู่ริมลำห้วยป่าหยุมทางเหนือของบ้านปงอ้อเดิม ปัจจุบันอยู่ในที่ดินทำกินของนายเยื้อน ชาวบ้านทุ่งม่าน ครั้งแรกที่พบเตาเผานี้ จะมีชาวบ้านจำนวนหนึ่งไปขุด เพื่อจะเอาดินไปทำสะพาน แต่เมื่อขุดลงไปแล้ว ที่ดินตรงนี้จะรู้สึกแข็ง เมื่อชาวบ้านขุดลงไปก็จะพบเตาเผาขนาดใหญ่ ผลค้นพบเมื่อเดือนเมษายน พ.ศ. 2551 พบว่าเตาห้วยป่าหยุมพ่อเยื้อนเป็นเตาระบายลมร้อน ผ่านชนิดห้องเดี่ยว โครงสร้างดินก่อตลอดทั่วทั้งเตา ขนาดความยาวตลอดเตา 4.60 เมตร ห้องไฟค่อนข้างยาว กินพื้นที่เกือบครึ่งหนึ่งของความยาวทั้งหมด คือ 2.2 เมตร ตัวเตาตรงคันกั้นไฟกว้าง 1.50 เมตร ปล่องกลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 40 เซนติเมตร สูงประมาณ 1.20 เมตร ห้องภาชนะยาว 2.40 เมตร
นี่นะคะ เราก็ถึงเตาแม่เหี่ยวเสาแก้วแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตามกันไปดูค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะสำหรับเตาแม่เหี่ยวเสาแก้ว นี่ก็คือเตาฝาแฝดนะคะ
สำหรับเตาที่สองก็จะเป็นเตาพ่วงแม่เหียวเสาแก้ว ที่เรียกว่าเตาพ่วงเพราะว่าจะมีสองเตาอยู่ต่อกัน และที่เรียกว่าแม่เหียวก็เพราะว่าอยู่บริเวณตรงแม่น้ำเฮียว และที่ตรงนี้เป็นที่ของนายแก้ว และปัจจุบันเลยเรียกว่าเตาพ่วงแม่เหียวเสาแก้ว ตั้งอยู่ที่เชิงดอยทางฝั่งตะวันออกของลำห้วยแม่น้ำเฮียว ห่างจากเตาป่าหยุมพ่อเยื้อนขึ้นไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ 1,300 เมตร ปัจจุบันอยู่ในที่ดินทำกินของนายแก้ว หรือเสาแก้ว ชาวบ้านทุ่งม่านที่เป็นสมาชิกกลุ่มอนุรักษ์ต้นน้ำแม่เหียว ในการขุดค้นพบ ได้พบหลักฐานใหม่และมีความสำคัญมากในทางโบราณคดีของแหล่งเตาเวียงกาหลง คือ เตาเผาห้องเดี่ยวชนิดระบายลมร้อนผ่านแนวนอนที่สร้างเชื่อมต่อกันสองเตาหรือเตาพ่วง ซึ่งการศึกษาที่ผ่านมายังไม่เคยพบในแหล่งผลิตเครื่องถ้วยสมัยโบราณที่ไหนมาก่อน เตาพ่วงแม่เหียวเสาแก้วประกอบด้วยเตาสองเตาสร้างอยู่ในบริเวณเดียวกัน แต่ต่างระดับกัน และต่อเชื่อมกันตามแนวแกนยาว เตาล่างมีขนาดใหญ่กว่า สร้างอยู่ที่เชิงเนินเขา และเตาบนสร้างอยู่ถัดขึ้นไปในแนวเดียวกัน ปล่องของเตาล่างโผล่อยู่ในบริเวณห้องไฟของเตาบน สันนิษฐานว่าในการใช้งานเตาพ่วงชุดนี้ คงใส่ไฟเฉพาะที่ปากของเตาล่างเพียงแห่งเดียว ที่เตาบนมีหลังคา ห้องไฟปิดครอบ ปากปล่องของเตาล่างใช้ลมร้อนจากปล่องของเตาล่างในการเผาภาชนะที่บรรจุไว้ในห้องภาชนะของเตาบน จากนั้นจึงปล่อยให้ลมร้อนระบายออกทางปล่องของเตาบนอีกทอดหนึ่ง ซึ่งแท้ที่จริงแล้วในขณะที่ใช้งานทั้งเตาบนและเตาล่าง มีสภาพเป็นเตาเดียวกัน
เจ้า วันนี้น้องเขาก็ได้ความฮู้เกี่ยวกับเตาเผาหลายอย่างนะเจ้า น้องก็ขอขอบคุณป้อน้อยนะเจ้า ตี้เป๋นคนหื้อความฮู้เกี่ยวกับเตาเผาเจ้า
เจ้า
ค่ะ สำหรับตอนนี้เราก็ถึงเตาแล้วนะคะ เตา นี่ก็คือสะพาน อะไรอ่ะ นี่ก็คือสะพาน นี่ก็คือสะพานที่ชาวบ้านจะเอา มาทำ
อ้าว
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปพบกับเตาเผาแม่เหี่ยวเสาแก้วนะคะ ตามกันไปเลยค่ะ ได้มาได้ ซึ่งพวกเตาเผาขนาดใหญ่ปะเนาะ โอเค ได้นะ